อีตอแหลไหนมึงบอกว่านนท์ไม่ได้มาที่นี่ไง
อะไรกันฟางแล้วคุณมาที่นี่ทำไม
ก็ถ้าฟังไม่มาฟังจะรู้ไหมว่านนท์แอบมาพ่นรักกับใหม่อยู่ที่นี่อ่ะ
นนท์พาเมียทนกลับไปเถอะค่ะ อายลูกค้าคนอื่นเขา
อายเหรอ อายทำไมแย่งของคนอื่นเขาอ่ะอายเป็นด้วยเหรอ
ไปฟางกลับบ้าน นนท์รู้นะ ว่าใหม่ยังรอนนท์อยู่อะ ใหม่ยังรักนนท์อยู่ใช่ไหม
แล้วคุณเอาฟางไปไว้ที่ไหน
ผมจะเลิกกับฟาง วันนี้อากาศดีจังเลยนะ น้องครับสั่งกาแฟหน่อยครับ เอ้า ไหม
นนท์
โหนี่เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะตั้งแต่สมัยที่เรา เออ
ใช่ค่ะ นนท์เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับ
นี่ใครอะนนท์
เออ นี่ไหม เพื่อนนนท์สมัยเรียนอะ ไหมนี่ฟาง ภรรยาเราเองอะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ค่ะ นี่เป็นแค่เพื่อนกันใช่ไหม นนท์ นนท์ บอกฟังมาเดี๋ยวนี้นะว่านนท์กับใหม่ไม่ใช่เพื่อนกันน่ะ
ฟาง นนท์บอกว่าเพื่อนก็เพื่อนสิ
แต่สายตานนท์มันไม่ใช่เลยนะอย่ามาโกหกหน่อยเลย
ก็ได้ฟาง นนท์กับไหมเคยคบกันตอนเรียนมหาลัยอะพอใจหรือยัง
แล้วทำไมนนท์ต้องโกหกด้วยอ่ะ
ฟางอย่าคิดมากสิมันเป็นอดีตไปแล้วอะ
แต่นนท์ก็ไปแอบเจอมันมาตั้งหลายครั้งแล้วอ่ะ
ไม่ใช่นะฟาง คุณอะคิดมาก ผมไม่คุยด้วยละ
นนท์อย่ามาเดินหนีแบบนี้นะ นนท์ คอยดูนะฟางจะไม่ให้นนท์ไปเจอมันอีกเลย
อ้าวคุณฟางมาทานกาแฟเหรอคะ
เปล่าฉันมาหาแก
มาหาใหม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
ช่วงนี้นนท์กลับบ้านช้าทุกวันเลยอ่ะเขาแอบมาหาแกใช่ไหม
เปล่านะคะ ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยนนท์ก็ไม่ได้มาที่นี่อีกอะค่ะ
อีตอแหลไหนมึงบอกว่านนท์ไม่ได้มาที่นี่ไง
อะไรกันฟางแล้วคุณมาที่นี่ทำไม
ก็ถ้าฟังไม่มาฟังจะรู้ไหมว่านนท์แอบมาพ่นรักกับใหม่อยู่ที่นี่อ่ะ
คุณฟางพูดดีๆนะคะ
ทำไม แย่งผัวชาวบ้านอ่ะแอบกินของคนอื่นอ่ะ อร่อยไหมฮะ
ฟาง มันจะมากเกินไปแล้วนะ คุณมาพูดจาอะไรแบบนี้ที่นี่
ฟังก็เป็นของฟังแบบเนี้ย คิดอะไรก็พูดแบบนั้น
นนท์นนท์พาเมียทนกลับไปเถอะค่ะ อายลูกค้าคนอื่นเขา
อายเหรอ อายทำไมแย่งของคนอื่นเขาอะอายเป็นด้วยเหรอ
ไปฟังกลับบ้าน
ปล่อย มึงจำไว้นะไหม นนท์เป็นผัวกูมึงอย่าคิดมาแย่งนนท์จากกูนะ มึงจำไว้เลย
ฟังกลับบ้าน
ปล่อย
ความหึงหวงนี่มันทำให้ผู้หญิงหมดค่าขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นนท์นี่นนท์โกหกฟังทำไมอะนนท์ทำไมนนท์ทำแบบนี้อะนนท์
โอ้ย หยุดบ้าได้แล้วฟางทำอะไรหัดคิดซะบ้าง
นี่นนท์ปกป้องมันเหรอ รักมันมากเหรอ
เออรักมากแล้วจะทำไม
ไอ้นนท์ไอ้บ้าทำไมทำแบบนี้อะ
ทำอะไรอ่ะหัดดูตัวเองซะก่อนอย่าดีแต่โทษคนอื่น
ฟังทำอะไรอะฟังรักนนท์ห่วงนนท์ฟังผิดมากเหรอ
ไม่ผิดแต่มันมากเกินไปมันกี่ครั้งแล้ว ฟังไปอาละวาดโวยวายกับคนอื่นอ่ะ เพราะความหึงหวงของคุณน่ะ
นี่นนท์ว่าฟางเหรอ
ใช่ตั้งแต่ที่นนท์เป็นแฟนฟางอ่ะไม่มีวันไหนที่นนท์สบายใจเลย เอาแต่ใจขี้หึงแล้วก็ไม่มีเหตุผลด้วย
เลิกกันเลยไหมล่ะ
ฟางต้องการอย่างนั้นจริงๆเหรอ
นี่นนท์ไม่คิดจะง้อกันเลยใช่ไหมอ่ะ นนท์จะกลับไปหานางใหม่ใช่ไหม นนท์นนท์กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะนนท์ นนท์
อ้าวนี่คุณมาทำไมอีกอะนนท์
นนท์จะมาขอโทษใหม่แทนฟางอ่ะ
หมายไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะผู้หญิงก็แบบนี้แหละ
ฟางอ่ะเขาเป็นแบบนี้ตลอดเลย เขาไม่เคยให้เกียรตินนท์เลย ยิ่งถ้าเขาไม่พอใจอะไรขึ้นมาเขาก็จะระเบิดอารมณ์ออกมาตลอด
แต่คุณเลือกเองไม่ใช่เหรอคะ
ไหม นนท์ขอโทษไหมนะ ที่ตอนนั้นนนท์ไม่เลือกไหมอ่ะ
ไม่ลืมไปหมดแล้วล่ะค่ะนนท์นนท์มาพูดอะไรตอนนี้ไม่มีประโยชน์หรอก
ไหมให้โอกาสนนท์ได้ไหม
โอกาสอะไรหรอ
นนท์รู้นะ ว่าไหมยังรอนนท์อยู่อ่ะ ไหมยังรักนนท์อยู่ใช่ไหม
แล้วคุณเอาฟางไปไว้ที่ไหน
ผมจะเลิกกับฟาง
นนท์ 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 นนท์กลับมาแล้วอะนนท์ ฟังขอโทษนะนนท์ที่ฟังพูดไม่ดีกับนนท์น่ะ หายโกรธฟังนะคะนะนนท์
ฟางอย่าทำแบบนี้อีกนะครับ ผมไม่ชอบที่ฟางเป็นแบบนี้
ค่ะนนท์ฟังรักนนท์นะ
อ่ะฟางมาทำไมอีกอะ
ฉันแค่จะมาบอกว่าเลิกยุ่งกับผัวฉันได้แล้วนะ
ฉันก็ไม่ได้อยากจะยุ่งกับผัวเธออยู่แล้ว
อย่าอวดดีนักเลยเมื่อก่อนเขายังทิ้งแกมาเอาฉันได้เลย
แล้วเขาจะทิ้งเธอไปหาผู้หญิงคนอื่นบ้างอะคงไม่แปลกมั้ง
นางไหมปากดีนักนะ
เธอกลับไปเถอะฟางที่นี่ไม่ต้อนรับเธอ
คิดว่าฉันอยากมามากเหรอที่เนี่ย ฉันก็แค่อยากมาดูให้แน่ใจว่านนท์เขาไม่ได้มาที่นี่อีก เพราะเขาสัญญากับฉันไว้แล้วว่าเขาจะไม่มาที่นี่อีก
เชิญ
หาผัวให้ได้เร็วๆนะจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับผัวคนอื่นเขาอีกอะ
ออกมาได้แล้วค่ะนนท์ ไหนคุณบอกว่าเลิกกับฟางแล้วไงคะ
ผมยังไม่กล้าบอกฟางอะ ผมกลัวว่าฟางเขาจะโกรธแล้วอาละวาด แล้วมาทำร้ายผม
เมื่อห้าปีที่แล้วคุณหลอกไหมทิ้งไหมไปแต่งงานกับฟางเพราะว่าฟางรวยกว่าถึงตอนนี้คุณยังโกหกมาอีกเหรอคะนนท์
ไม่นะไหม ผมสัญญานะ ผมจะเลิกกับฟางแล้วผมจะมาอยู่กับคุณ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องพิสูจน์ค่ะ ว่าคุณจะไม่โกหกไหมอีก
ได้สิไหม ไหมจะให้นนท์ทำอะไรอ่ะนนท์ยอมทุกอย่างเลยนะ
ยอมทุกอย่างเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ คุณนัดฟางมาที่นี่ ทำได้ไหมล่ะ
นี่นนท์พาฟางมาร้านนางใหม่ทำไมอ่ะ
มากันแล้วเหรอคะ
แกมีอะไรอะนางไหม นี่อย่าบอกนะ ว่าแกจะขอเป็นเมียน้อยผัวฉันอะ
บอกเขาไปสิคะนนท์
เออ เออฟาง เราเลิกกันเถอะนะ
นนท์นี่นนท์จะบ้าเหรอ ทำไมอยู่ๆถึงมาบอกเลิกฟางอะ
นนทนฟางมามากพอแล้วอะ แล้วตอนเนี้ยนนท์ก็รู้ตัวเองแล้วด้วย ว่านนท์รักไหม
ไม่อะฟางไม่ยอมฟางไม่เลิก แกนางไหม นี่แกจะแย่งผัวฉันเหรอ
ช่วยไม่ได้ เขาเลือกฉันเอง
ฟาง ที่ตอนนั้นนนท์เลือกฟางอ่ะ ก็เป็นเพราะว่าบ้านฟางรวยแต่ตอนเนี้ย นนท์หมดรักฟางแล้วเพราะว่านิสัยเอาแต่ใจของเธอไง แล้วอีกอย่าง บ้านเธอก็ล้มละลายแล้วด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะ เราเลิกกันเถอะฟาง
ไอ้นนท์ไอ้บ้า ไอ้ผู้ชายเฮงซวยอ่ะ แกนี่มันเห็นแก่ตัวที่สุดเลยอ่ะ
ได้ยินชัดเต็มสองหูแล้วนะฟาง ว่าเขาเคยเลือกเธอเพราะอะไรอ่ะ
เออ ก็ได้ แกเอาไปเลยนะไอ้ผู้ชายเฮงซวยคนนี้อ่ะ ฉันทำบุญให้ แล้วต่อจากนี้อ่ะ ฉันกับแกไม่มีอะไรยุ่งเกี่ยวกันอีก
ไหม นนท์ยอมทำตามทุกอย่างที่ไหมต้องการแล้วนะ ต่อไปเนี้ย นนท์จะอยู่ที่นี่กับไหม
แต่ไหมมีอะไรจะให้นนดูด้วยแหละ ตามมาสิ นัดคะ
ใครเหรอครับไหม
นัดสามีใหม่เองค่ะ
ไหมล้อนนท์เล่นใช่ไหม
ผมเป็นสามีของไหม เราแต่งงานกันมาได้สามปีแล้วครับ และร้านนี้ ผมก็เป็นคนซื้อให้กับไหมเอง
ไหมหลอกนนท์ทำไมอะ
ไหมอยากลองใจนนท์ไงคะ ว่านนท์ยังเห็นแก่ตัวเหมือนเดิมหรือเปล่า และไหมก็ทำให้ผู้หญิงคนนั้นตาสว่าง ไหมสงสารผู้หญิงด้วยกันนะคะ
เชิญคุณออกไปจากร้านนี้ได้แล้ว แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก
เธอมันบ้าไปแล้วไหม เธอกล้าดียังไงอะมาล้อเล่นกับความรู้สึกของคน
แล้วเมื่อห้าปีที่แล้วล่ะนนท์ นนท์เคยคิดถึงความรู้สึกของไหมบ้างไหม
เธอมันแสบมากไหม แสบมาก คอยดูนะ ฉันจะกลับมาเอาคืน
อย่าแม้แต่จะคิดเลย แล้วอย่าหาว่าผมไม่เตือน แกออกไปได้ละ
เออ ฉันไปก็ได้ ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยวะ
อย่าสำคัญตัวเองผิดว่าเป็นที่ต้องการของใครๆ เพราะความเห็นแก่ตัวของผู้ชายทำร้ายจิตใจผู้หญิงมากที่สุด